สวัสดีค่ะทุกคนพบกับฟางอีกครั้งนะคะกับช่องฟางไทเลอร์สไป Australia ค่ะ วันนี้ฟางก็จะมาอัปเดตชีวิตของฟางนะคะ ที่ Australia ค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เกริ่นนำก่อนนะคะว่าฟางได้ละหลังจากที่ฟางเรียนจบค่ะ ฟางก็ได้ลาออกจากงานนะคะ หลังจากที่ทำงานมา ที่เมืองไทยประมาณ 4 ปีค่ะ ฟางก็ตัดสินใจลาออกแล้วก็แต่งงานทำวีซ่าแล้วก็ย้ายติดตามสามีมาอยู่ที่ Australia ค่ะ ค่ะ ฟางก็ได้มาอยู่ Australia ได้ประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่แรก ๆ ก็ค่อนข้างลำบากค่ะ เนื่องจากว่าภาษาฟางยังไม่คล่องค่ะ ฟางก็ต้องการเรียนเพิ่มนะคะ เรียนภาษาอังกฤษค่ะ ตอนมาอยู่ใหม่ ๆ นะคะ ฟางได้ไปอยู่ที่เกาะค่ะ สามีเขาอยู่ที่เกาะนะคะ ก็ห่างจากเมืองนั่งเรือประมาณ 40 นาทีค่ะ ก็ค่อนข้างลำบากค่ะ เนื่องจากว่าฟางต้องนั่งเรือเข้ามาเรียนในเมืองค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาที แล้วการเรียนของฟางก็เป็นการเรียน full time นะคะ เรียนประมาณวันละ 6 ชั่วโมงค่ะ แล้วทีเนี้ยฟางก็ได้งานทำนะคะที่ร้านอาหารไทยด้วยค่ะ เป็นงานพาร์ทไทม์นะคะ แต่ก็ทำทุกวันค่ะ ได้หยุดแค่อาทิตย์ละครั้งเองค่ะ ก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะ หลังจากที่สามีฟางเรียนจบนะคะ เราก็จำเป็นต้องย้ายค่ะ เนื่องจากว่าสามีฟางได้งานเขาเลือกงาน ที่ชนบทนะคะ ก็คือเขาเลือกที่จะไปทำงานที่ชนบทอะค่ะ เราก็ได้ไปอยู่ชนบทนะคะ จุดนั้นตรงนั้นเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของฟางค่ะ ฟางก็ได้เริ่มหลังจากที่ฟางเรียนจบฟางก็ได้เริ่มงานค่ะ เริ่มงานอะไรก็คืองานเป็นงานที่ฟางเคยทำที่เมืองไทยมาก่อนค่ะ แล้วก็เป็นงานกับรัฐบาลสวัสดิการก็ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยค่ะ ที่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการทำงาน ที่ Australia เป็นงาน แบบจริงจังค่ะ พูดถึงเรื่องการทำงานที่ร้านอาหารไทยก่อนที่ฟางจะได้งานแบบจริงจังนะคะ การทำงานที่นั่นทำให้ฟางได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ เช่นก็คือฟางตอนนั้นยังภาษาไม่คล่องนะคะ แล้วก็ยังไม่มีความกล้าที่จะพูดที่จะสื่อสารกับฝรั่งค่ะ แต่พอได้ทำงานร้านอาหารทำให้เรากล้ามากขึ้นค่ะ เพราะว่าฟางได้ทำงานที่หน้าร้าน เราต้องพูดคุย take order แล้วก็ไปพูดคุยกับลูกค้าค่ะ ตรงนั้นทำให้ฟางได้เรียนรู้ว่า ตรงนั้นก็ทำให้ฟางได้เรียนรู้ กับผู้คนมากมายค่ะ แล้วก็เรียนรู้ภาษาเรียนรู้วัฒนธรรม เรียนรู้ การปฏิบัติตัวกับคนรอบข้างกับฝรั่งค่ะ ก็ดีค่ะ หลังจาก1ปีที่เราย้ายไปอยู่ที่ชนบทนะคะ สามีฟางก็หมด contract ค่ะทำให้เราได้ย้ายมาอยู่ที่ที่เราอยู่กันตอนนี้ค่ะ พอย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ไม่ค่อยแตกต่างจากที่เดิมเท่าไหร่ค่ะ เนื่องจากว่าก็ยังเป็นชนบทเหมือนเดิม แต่ที่แตกต่างก็คือตรงที่ก่อนที่อยู่อะค่ะ ห่างจากเมืองประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ แต่ที่ที่อยู่ณตอนนี้ค่ะ ก็ห่างจากเมืองประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็ค่อนข้างใกล้ค่ะ แล้วอาหารการกินก็ค่อนข้างสะดวกค่ะ เนื่องจากว่า อากาศที่นี่คล้ายๆกับเมืองไทยเลยค่ะ ปลูกผักไทยๆได้ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วอาหารการกินเช่นพวกซอส พวก เครื่องปรุงไทยๆ แล้วก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อก็มี แล้วก็ที่ร้าน Asia Shop ก็มีค่ะ ก็ไปตรงนั้นแล้วก็ ซื้อมาตุนไว้ค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่ก็ค่อนข้างโอเคนะคะ ฟางก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายว่าจะอยู่ในเมืองหรือว่าจะอยู่ชนบทนะคะ เนื่องจากว่าฟางก็ไม่ได้เป็นคนแบบคนในเมืองอะค่ะ ฟางก็เป็นคนย้ายมาจาก พื้นเพฟางก็เป็นคนชนบทค่ะ เมืองที่ฟางอยู่นะคะ ก็เป็นเมืองเล็กๆค่ะ มีประชากรประมาณ 2,000 คนค่ะ ก็เป็นเมืองเล็กๆ ฟางใช้เวลาในการเดินทางไปที่ทำงานใช้เวลาแค่ 5 นาทีเองค่ะ เปรียบเทียบกับที่เมืองไทยที่ใช้เวลาเกือบ ครึ่งชั่วโมงกว่าจะไปถึงที่ทำงานค่ะ ชีวิตที่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ฟางก็มีเวลาทำอย่างอื่นด้วย เช่นฟางก็ยังตอนนี้ฟางก็ยังเรียนอยู่ค่ะ ฟางก็เรียนไปด้วย แล้วก็ฟางก็ทำงานไปด้วยค่ะ งานที่ฟางทำก็จะเป็นงาน full time นะคะ งาน full time นี่ก็คือฟางทำวันละ 8 ชั่วโมงค่ะ สัปดาห์ละ 5 วันนะคะ ก็คือประมาณ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ ก็เรื่องอาหารการกินที่นี่ก็ค่อนข้างแตกต่างจากเมืองไทยค่ะ นี่ค่ะเป็นสิ่งที่ฟางค่อนข้างคิดถึงเมืองไทยเหมือนกันค่ะ มันเป็นสิ่งที่โดดเด่นของเมืองไทยเราเลยค่ะ ก็คือ ที่เมืองไทยอาหารการกินนี่เยอะแยะเลยค่ะ เดินไปข้างทางก็มีอาหารมีร้านแผงลอยมีอะไรให้ซื้อ บางทีก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นให้ซื้อให้เข้าตลอด 24 ชั่วโมง แต่ก็คือที่นี่ ก็คือเป็นเมืองเล็กๆใช่ไหมคะ ร้านอาหารเนี้ยก็เปิดแต่ว่าร้านอาหารก็คือค่อนข้างแพงค่ะ ถ้าเราไปกินอาหารที่ในร้านอาหารก็คือส่วนมากจะเป็นโอกาสพิเศษค่ะ เพราะว่าการกินข้าวที่ร้านอาหารเนี่ยจะค่อนข้างราคาแพงค่ะ มื้อหนึ่งก็ตกประมาณ 3,000-4,000 ค่ะ แล้วก็เลยเลือกที่จะซื้อ ของมาตุนไว้แล้วก็ทำกับข้าวกินเองค่ะ เป็นส่วนมากค่ะ ค่ะ อาหารที่ทำส่วนมากฟางก็จะกินเป็นอาหารไทยนะคะ บางทีก็จะเป็นกินอาหารฝรั่งค่ะ สามีฟางก็จะทำให้กินค่ะ เขาเป็นคนที่ทำอาหารค่อนข้างอร่อยค่ะ ฟางก็ชอบฝีมือรสมือของเขาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าบางทีฟางก็กินได้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากมันค่อนข้างมันแล้วก็แป้งเยอะค่ะ ฟางก็เลยเลือกที่จะกินอาหารไทยเวลาที่สามีไม่อยู่ค่ะ แต่ถ้าสามีอยู่ฟางก็จะกินอาหารฝรั่งกับเขาเวลาที่เขาอยากกินค่ะ แล้วที่ทุกคนสงสัยกันก็คือน้ำหนักฟางขึ้นมา 15 กิโล 15 กิโลเนี่ยมาจากไหนค่ะ เดี๋ยวฟางจะเฉลยค่ะ คือฟางกำลังจะมีข่าวดีค่ะทุกคน ดีใจไหมคะ ฟางดีใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็ดีใจค่ะ ครอบครัวเพื่อนฝูง เพื่อนที่ทำงานก็ดีใจอะค่ะ เวลาไปทำงานเนี่ยเพื่อนก็จะดูแลดีมากเลยค่ะ งานอะไรหนักๆเขาก็จะเป็นคนอาสาทำเองค่ะ แล้วก็ให้ฟางทำอะไรที่เบาๆค่ะ บางทีฟางก็รู้สึกผิดนะคะ แต่ก็คือเขามีความจริงใจเขาอยากช่วยเหลือเราอะค่ะ ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เขาต้อง support เรา ก็ฟางก็ค่อนข้าง happy กับที่ทำงานค่ะ ฟางก็ plan ว่าอยากกลับเมืองไทยก่อนที่จะคลอดนะคะ แต่ว่าก็ไม่สามารถทำได้ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ทุเลานะคะ ก็ยังออกจากประเทศไม่ได้ค่ะ ถ้าออกจากประเทศก็ต้องกักตัวนะคะ แล้วฟางก็ยังต้องทำงานอยู่ ฟางก็เลยไม่สามารถทำได้ค่ะ ฟางก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะได้กลับเมืองไทยอีกทีเมื่อไหร่ค่ะ บางทีก็คงต้องรอ จนเวลาน้องฟินโตค่ะ ถึงแม้ว่าฟางกำลังจะมีน้อง แต่ตอนนี้ฟางก็ยังทำงานอยู่นะคะ แต่ว่าฟางก็จะไม่หักโหมเหมือนเดิมค่ะ เช่นแต่ก่อนนะคะ ฟางก็จะรับ OT ตลอดเลยค่ะ OT 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง หรือบางที 8 ชั่วโมงก็ยังเคยทำมาแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแค่งาน full time 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ฟางก็คิดว่ามันเพียงพอแล้วค่ะ เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ที่หลังจากที่เราทำ OT มา มันไม่มาอยู่ที่เราค่ะ รายได้เยอะก็จริง แต่ว่าจ่าย tax ก็เยอะค่ะ ปีที่แล้วฟางจ่าย tax ไปเกือบ 300,000 ค่ะ ฟางก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่ะ กับแรงที่เรา ลงแรงไปแล้วทีเนี้ยเราต้องจ่าย tax เยอะค่ะ ยิ่งรายได้เยอะ tax ก็ต้องเสียเยอะค่ะ ฟางก็เลย ไม่อยากหักโหมตัวเองค่ะ ปีนี้ฟางก็เลยทำแค่ชั่วโมงที่เราได้ตารางที่เราได้ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วค่ะ ฟางก็อยากจะดูแลตัวเองค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงดูแลรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ฟางก็ ไม่สามารถกลับเมืองไทยได้ ฟางก็เลยจะใช้ช่องทางทาง YouTube เนี่ยค่ะ เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสาร แล้ว YouTube ที่ฟางตัดสินใจทำ YouTube ก็เนื่องจาก เหตุผลตรงนี้ค่ะ เหตุผลที่ว่าปีหน้าฟางต้องลาคลอด แล้วทีเนี้ยฟางก็จะไม่สามารถไปทำงานได้เกือบปีนะคะ ฟางก็เลยคิดว่าการทำ YouTube อาจจะเป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่ฟางสามารถทำได้ แล้วทำให้ฟางได้สามารถ work from home ได้ แล้วก็ดูแลน้องฟินได้นะคะ ถ้าฟาง ทำสำเร็จค่ะ ก็ยังไงฟางก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฟางจะมาอัปเดตลง YouTube เรื่อยๆ ค่ะว่าชีวิตฟาง หลังจากนี้เป็นยังไงค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ